เซโก้คงถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วสินะ สีหน้าดิ้นรนเอาชีวิตรอดอย่างเอาเป็นเอาตายของเจ้าพวกนั้นน่ะ โยโหย เยี่ยมมากแจ๋วแจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋ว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 มากแจ๋วมากแจ๋ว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 มากแจ๋วมากแจ๋ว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 ถ่ายออกมาได้ดีมากเลยเซโก้ มนุษย์น่ะยิ่งถูกกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นมากเท่าไรก็ยิ่งมีแรงใจพุ่งพล่านมากเท่านั้น มนุษย์มีการวิวัฒนาการก็เพราะว่าพวกเขาอยากรู้อยากเห็นยังไงล่ะ อยากเห็นเร็วๆจัง ฉันอยากเห็นสารรูปเจ้าพวกนี้ตอนถึงคราวตายเร็วๆจังเลย จริงสิ โทษทีนะลืมไปซะสนิทเลย จะให้รางวัลที่ถ่ายออกมาได้ดีก็แล้วกันนะ2 ก้อนเป็นไง3 ก้อนเหรออยากได้หวานๆ3 ก้อนเลยเหรอ แหมเจ้าตะกละเอ้ย3 ก้อนสินะได้อยู่แล้วเซโก้เอาแล้วนะ3 ก้อนเอาฮึบ อุ้ยโทษที จุย กักกัก เยี่ยมเลย แจ๋ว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 มากแจ๋วมากแจ๋ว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 นายนี่ไม่เบาเลยนะเซโก้ งั้นก็ไปกันเลย เรื่องของบูจารตีฉันให้แกจัดการเซโก้ ด้วยโอเอซิสแตนของแกยังไงล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข 4ของเราด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้กับคณะกรรมการนะคะแล้วก็ผู้ชมวันนี้ดูพร้อมไหมคะ ไม่พร้อม พร้อมฮึบ1 2 3สูดหายใจเข้าลึก โอเค เดี๋ยวพี่ให้เวลาอีกประมาณ3 ชั่วโมง <laughs> ล้อเล่นอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนกรประภากมลนะครับผมคอสเป็น Cioccolata จาก JoJo ภาค 5 ของโกลเด้นวิงนะครับ
สวัสดีครับผมนายพิรพรพุทธวงศ์ครับคอสเป็นเซโก้คู่กับ Cioccolata จาก JoJo ภาคโกลเด้นวิน
ตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้ panic มากๆเลย
หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกปึ๊บโอเคหายใจออกโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวขอคะแนนจากคณะกรรมการสักนิดนึงแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหมายเลข4ของเราได้ไหมคะ โอ้โหทำออกมาได้ดีและตื่นเต้นมากๆเอาละค่ะนะคะคณะกรรมการของเราพร้อมที่จะคอมเมนต์แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คุณเรนนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
โอเค อันนี้ ขอชื่นชมก่อนเลยว่าเสียงพากย์ดีมากนะครับสีหน้าก็สีหน้าระหว่าง โชว์นี้ก็ดีมาก inner ก็ดีครับแต่ว่าที่อยากจะให้เพิ่มเติมคือผมว่าเนื้อหา เนี่ยมันอาจจะยังน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่า ดูแล้วเวลาในการโชว์น่าจะยัง ทำได้น่าจะยังเหลือได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับอยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาเลยครับให้มันน่าจะใส่ อะไรลงไปได้หน่อยนะครับให้มันมีความน่าสนใจนะครับ แต่ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีครับแสดงได้ดีมาก inner โอเคครับผมเป็นอะไรก็ lip sync มากครับขอชื่นชม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โดยรวมๆทำออกมาได้ดีนะคะ อยากถามว่าซ้อมมานานแค่ไหนคะ
ผมด้นสดครับ
ด้นสดเลยเหรอ
ด้นสดหน้าเวทีล้วนๆ เลย
lip sync ตรงมาก นึกว่าแบบซ้อมมาดี แต่ว่าโดยเพิ่มเติมเนี่ยซันไก่คิดว่า contact eye ก็ดีด้วย เพราะว่ามีการสบตาพูดคุยกับกรรมการ เพราะว่าผู้เข้าประกวดบางคนอาจจะแบบว่ามีความตื่นเต้นเขินอายไม่กล้าสบตาบ้าง ถือว่าด้นสดก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจจะต้องไปเพิ่มเติมเรื่องการนำเสนอด้วย เพราะว่าด้วยความที่ว่าอยู่ดีๆมันก็ตัดจบเลยซันกะก็แบบว่าอ้าวจบแล้วเหรอยังดูไม่สุดเลย อาจจะต้องทำให้มันแบบเนื้อเรื่องยาวกว่านี้ เพราะว่ามันตัดตอนเกินไปจนแบบว่า เราไม่รู้อะไร <laughs> ก็ประมาณเพิ่มเนื้อเรื่องนั่นแหละค่ะให้ คนเข้าใจเพราะบางทีคนไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แล้วก็ต้องไปเพิ่ม เนื้อเรื่องการเล่าเรื่องว่าเป็นอะไรทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ ซันกะลืมบอกไป มีเพิ่มเติมตรงรองเท้าด้วยที่ไม่ตรงนะคะ ตามรูปที่ส่งมาค่ะ จริงๆเป็นสีขาว อาจจะต้องลองเวทีหน้าอาจจะต้องลองเปลี่ยนสีรองเท้าดูนะคะ
ใช่ครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยผมค่อนข้างชอบชุดที่เราเลือกtexture อะไรต่างๆ ที่น่าสนใจดีนะครับ คือชุดมันมีทั้งส่วนของแบบส่วนผ้าที่แบบวาวๆบ้างอะไรบ้างซึ่งมันทำให้เกิดความแตกต่างในชุดมีมิตินะครับ แล้วก็ จริงๆวิกอ่ะมันยังไม่ถึงขนาดตรงกับต้นแบบ แต่จริงๆเราก็เซตได้น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็เลือกเฉดสีอะไรค่อนข้างดีนะครับ จริงๆการแสดงเนี้ยมองโดยรวมอ่ะมันดูเป็น JoJo ภาค 5ใช่นะครับ เพราะว่าผมก็ ดูอ่านเรื่องนี้อยู่จำได้คือมันจะ feel เนี้ยมันจะเนาะมันจะแปลกๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ จริงๆการแสดงเราอ่ะมันเหมือนการแสดงที่ยังไม่จบนะครับ จริงๆอ่ะมันดูเป็นการบิวที่ดีมากเลยนะครับมันดูเริ่มน่าสนใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาอะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีคือการแสดงมันจะมีอยู่3องค์เนาะก็คือแบบ ช่วงบิวช่วงไฮไลท์แล้วก็ช่วงจบนะครับเราอ่ะเหมือนมันมีแค่สองคือเราไม่มีช่วงจบมันอยู่มันตัดจบเลยเท่านั้นเองนะครับจริงๆการแสดงเนี้ยถ้าเอาไปคิดต่อยอดดีๆมันจะเป็นการแสดงที่น่าสนใจนะครับก็อาจจะฝากเป็นการบ้านเราลองทำดูให้มันดูอาจจะส่วนตัวอยากให้รู้สึกกระชับขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เติมในเรื่ององค์สุดท้ายที่แบบจบสวยๆอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้กันครับ
ขอบคุณนะครับ
ผมครับ
ขอขอบคุณด้วยนะคะคณะกรรมการทั้ง3ท่านกับคอมเมนต์ดีๆเดี๋ยวให้หมายเลข4ของเราไปพักผ่อนกันละกันโอเคไปให้หายตื่นเต้นไปหายใจเข้าลึกๆฮึบโอเค <laughs> อ่ะเอาละค่ะ ต่อไป